ส่งน้อง
อืม
นะคะ เพราะชุดนี้มันเคยได้มาแล้วอะ ตอนที่ประกวดที่เวียดนามอะ
อืม
นั่นแหละ พี่ว่ามัน แล้วเห็นว่าได้ข่าวว่าตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาเป็น10 โลแล้วนี่
ไม่อันนี้ไม่ได้ทราบเลย
เห็นวงในเขาพูดกันว่าจาก72ดีดขึ้นมาเป็น80กว่าแล้วนะ
อืม
อันนี้ถ่ายที่อิสราเอลแล้วอันนี้ถ่ายที่เมืองไทยมีไหมลูกอันนี้ถ่ายที่เมืองไทย
อืม
แล้วไปดูภาพที่ถ่ายที่อิสราเอล นั่นแหละ คือมีคนบอกว่าเนี่ยตอนจนล่าสุดเนี่ยปุณิกาพรฟ้าต้องบอกว่าอ่านว่าไงนะ
อันไหนแม่อันนี้โพสใช่ไหมรวมพลคนรักแอนชิลีใครมีเทคนิคการลดตัวลดบวมเนี่ยมาแชร์เทคนิคกันด่วนเลย
มันไม่ได้บวมค่ะมันอ้วนค่ะ ไม่ได้บวมค่ะไม่ได้เกี่ยวกับขี้ด้วยค่ะ คืออ้วนค่ะ อย่าสะกดจิตค่ะคือน้องอ้วนขึ้น เพื่อนพี่บอกว่ากินข้าวกับแอนชิลีนี่กินเนื้อเป็นถาดๆนะคะ กินเนื้อเป็นถาดๆนะคะ กินยำเป็นถาดๆนะคะไม่ได้กินเหมือนพวกเรากินนะคะกินเป็นถาดนะคะ
อืม
น้ำหนักมันขึ้นอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้บวมนะคะเขาอ้วนขึ้นค่ะ มันไม่เกี่ยวกับบวมแล้วจะประกวดแล้ว มันจะต้องดูแลตัวเองไหมอ่ะ
อืม
บางกระเทยบางคนก็ไปสะกดจิตบอกว่า น้องไม่ได้ขี้มันไม่เกี่ยวกับขี้นะคะเขากินเป็นถาดค่ะเขาไม่ได้กินเป็นจานนะเขากินเป็นถาดค่ะ